วงการบันเทิงเศร้า หญิงจุฬาลักษณ์อดีตดารานักแสดงชื่อดังเสียชีวิตแล้ว สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานว่า หญิงจุฬาลักษณ์ อิสมาโลน อดีตดารานักแสดงและนางแบบเซ็กซี่ของวงการ ได้เสียชีวิตแล้ว โดยในอินสตาแกรมของเธอทางครอบครัวได้โพสต์ข่าวเศร้าโดยระบุว่า คุณพ่อคุณแม่ขอแจ้งข่าวแด่เพื่อนๆผู้เป็นที่รัก ถึงการจากไปของน้องหญิงสำหรับกำหนดการงานสวดอภิธรรมนั้นจัดขึ้นที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรศาลาแปดซอยวัชรพล แขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพ ตั้งแต่วันนี้ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการรายงานสาเหตุการเสียชีวิตของหญิงจุฬาลักษณ์ผ่านทางบุคคลใกล้ชิดระบุว่าหญิงจุฬาลักษณ์เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านม หลังพักรักษาตัวมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งเธอได้จากไปเมื่อช่วงเวลา สามนาฬิกาของวันอังคารที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้หญิงจุฬาลักษณ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปี เข้าวงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี ด้วยการเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงเพียงสิ่งเดียวของกบทรงสิทธิ์ และเริ่มเป็นที่รู้จักจากละครเรื่องทอฝันกับมาวินเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าจากนั้นก็มีผลงานด้านการแสดงละครอีกมากมาย อาทิ บันทึกจากลูกผู้ชาย ขุมทรัพย์อมตะนคร และผลงานทางด้านภาพยนตร์อีกหลายเรื่อง ทั้งบทนางเงือกในเรื่องพระอภัยมณี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยี่สุนจากเรื่องหนึ่งด้าวฟ้าเดียว และยังมีผลงานอินเตอร์อย่าง The Last Resort